พรหมสุวรรณนะครับสิบแปดปีจากปทุม
ถ้วยพระราชทาน
คณะผู้จัดการของทีวีแล้วครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง
ฉายาแชมป์ใจเพชร
ก็มีนายหัวมิตรนครคุณสุเมธสุสีเสมอหมดครับพร้อมด้วยอุปกรณ์
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทอง
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย
ให้คะแนนสามท่านปรวัตรแขกสินธรอารันุชกลางและธีรวุฒิศรีละคร
ของเขาครับ
สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับธงชัยทองเสวกให้ สี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบ ส่วนดอนชัยทาธิกับปรวัตรแขกสินธรให้ สี่สิบหกสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับทองเสวก
ส่วนเปรียบ
ให้คะแนนสามท่านปรวัตรแขกสินธรอารันุชกลางและธีรวุฒิศรีละคร สำหรับคะแนนคู่ที่ผ่านมานะครับก็เอกฉันท์ทั้งสามเสียงนะครับธงชัยทองเสวกให้ สี่สิบเจ็ดต่อห้าสิบ ส่วนดอนชัยทาธิกับปรวัตรแขกสินธรให้ สี่สิบหกต่อห้าสิบครับ
เขาละครับ
นี่ครับ
ดอกไม้ไฟเปรียบเทียบของสองฝ่าย
นะครับ
อดีตยอดมวยดังเลยครับลูกศิษย์ของจตุขึ้นไปถอดมงคลให้กับเจ้าขุนหาญไกร
สี แดง เจริญทรัพย์
ซิ่งยิม
ก็มี
ดูประวัติฝ่ายน้ำเงินกันบ้างครับฝ่ายน้ำเงินขุนหาญไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมนะครับ
ฝ่าย
สิบเก้าปีดาวดังจาก จังหวัดศรีสะเกษ
เขาละครับ
หัวหน้าคณะก็คุณบูรพาศรีภาครับ
สว่าง
มีดาบเลศปสเป็นผู้จัดการครับพร้อมด้วยดาบทิศ
ยอด ให้เจ้าขุน
บางลัก
ไกร
ให้การสนับสนุน
ยิม
ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย
กันบ้างครับฝ่ายน้ำเงินขุนหาญไกรศิริภพ
ยิม ค่ายใหญ่เลยนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับดาวดังจากจังหวัดศรีสะเกษ
ยอดมวยในรุ่นใหญ่ครับ
คุณบูร
พามวยให้เขาด้วย
ครับ
ศักดิ์สงคราม
ปส
บูรพาครับ
เนชั่นด้วยดาบ
หกสิบสามครั้งชนะห้าสิบแพ้สิบแล้วก็เสมอสามครั้ง
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย
เอาละครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่มวยล้างตา
ใหญ่เลยนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
ครั้งหนึ่งนะครับ
ในดวงใจ
ไฟนี้
ยอดมวยในรุ่นใหญ่ครับ
ปอนด์นะครับ
เป็นคู่มวยให้เขาด้วย
ต่อหนึ่งร้อยห้า
สงครามบูรพา
น่าจะเป็นเกมการชกที่
หกสิบสามครั้งชนะห้าสิบแพ้สิบแล้วก็เสมอสามครั้งครับ
เอาละครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่มวยล้างตา
ล้างตาได้ไม่ได้
สีแดงนี่เคยเอาชนะมาครั้ง
แต่ว่าคู่แรกไม่ได้ไปแล้วนะครับ
หนึ่งนะครับ ต้องต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ต่อหนึ่งร้อยห้าปอนด์
ซ้ายนะครับขุนหาญแต่ว่าขวาหน้า
เป็นการชกที่
กระแทก
สนุกเร้าใจอีกคู่
ซ้ายเตะมาครับขุนหาญ
ขวากับซ้ายอีกแล้วครับ
ดูครับแก้มือล้างตาได้ไม่ได้ครับ
ลูกศิษย์พี่วี
แต่ว่าคู่แรกไม่ได้ไปแล้ว
ซ้ายทั้งสองคนเลยเดี๋ยวต้องดูครับครั้งนี้
ซ้าย
เจ้าเพชรสีแดง
แต่ว่าขวาหน้า
เคยชนะมาก็จริงครับไฟที่แล้วนี่ก็
ซ้ายเตะมา
สนุกเลยครับกว่าจะชนะกันได้แล้วไฟนี้ต่อหนึ่งปอนด์ด้วย
แล้ว
เดี๋ยวต้องดูครับคู่แรกเลยครับ
วันนี้ขอบคุณ
พี่วีเจริญทรัพย์
เจริญ
มวยซ้ายทั้งสองคนเลยเดี๋ยวต้องดูครับ
ซี พี เอฟ
ครั้งนี้เจ้าเพชรสีแดง
ทูคอร์ปอเรชั่น
มาก็จริงครับไฟที่แล้วนี่ก็โอ้โหสนุกเลยครับกว่าจะชนะกันได้แล้วไฟนี้ต่อหนึ่งปอนด์ด้วยเดี๋ยวต้องดูครับ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
วันนี้ขอบคุณครับ
บริษัทซี พี เอฟ เลสลองแอนด์ฟู้ดเชนจำกัด
เจริญ จำกัด
ผลิตภัณฑ์ไทยพอกเมนู
ขอบคุณซี
อร่อย
พี เอฟ ประเทศไทยจำกัด
บริษัท ซี พี เมจิจำกัด
ทูคอร์ปอเรชั่นนมเมจิ
ดีกว่า
เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรา
ธุรกิจห้าดาว
ขอบพระคุณครับ
สร้างงานสร้าง
ไฟที่แล้วก็เบียดสู้กันสนุกนะครับสามยกแรกแต่ว่ามาจากกันก็ช่วงยกท้ายๆนะครับเพชรสีแดงนี่อาศัยความแข็งแรงนะครับ
บริษัท ซี พี เอฟ เมนูหมูอร่อย
เบียดปล้ำในไปเรื่อยนะครับชวนทะเลาะชนเข้าไป
ผลิตภัณฑ์นมเมจิ
ครับวันนี้
เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรา
ได้ดีขนาดไหนนะครับจะชำระแค้นได้หรือเปล่าเบียดสู้กันสนุกน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์ด้วยครับวันนี้ว่ามาจากกัน
โอ้เชื่อว่าไม่ง่ายแน่นอนครับแม้ว่าเพชรสีแดงเคยชนะมาก็จริงแต่วันนี้เสียเปรียบทั้งรูปร่าง
ชวนทะเลาะชนเข้าไป
และก็ต้องต่อน้ำหนัก
ดูว่า
ปอนด์ด้วยครับ
วันนี้ของขุนหาญ
แข้งซ้ายครับ
ทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับจะชำระแค้นได้หรือเปล่า
ไม่โดน
ได้เปรียบน้ำหนักตัวหนึ่งปอนด์ด้วยครับวันนี้
จังหวะไม่ได้เชื่อว่าไม่ง่ายแน่นอนครับแม้ว่าเพชรสีแดงเคยชนะมาก็จริงแต่วันนี้เสียเปรียบทั้งรูปร่าง
ดูครับซ้ายกับขวา
และก็ต้องต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยครับ
เข้า
แข้งซ้ายครับ
คู่ต่อสู้ก่อนซ้ายไป
แข้งขวาไม่โดน
หมดยกแรกพักกันแป๊บหนึ่งครับ
ซ้าย แหม่
เจ้าฝากประชาสัมพันธ์มานะครับจาก
ขอบคุณครับ
หมวดทุมนะครับหมวดทุมซึ่งแกก็เป็นเพื่อนรักกับจาตุเลยครับก็ขอเชิญนะครับนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่หนึ่งทับสิบเอ็ดนะครับร่วมงานสังสรรค์ด้วยณโรงแรมสองพันบุรีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับข่าว
ในวันเสาร์
ที่สองธันวาคมนี้ครับเวลาสิบแปด
ซึ่งแกก็เป็นเพื่อนรักกับจาตุเลยครับ
รายละเอียด
ก็ขอเชิญนะครับนักเรียนนายสิบนครวิเชียรครับรุ่นที่หนึ่ง
ศูนย์แปด
สิบเอ็ดนะครับร่วมงานสังสรรค์ณโรงแรมสองพันบุรีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
สุดใจ
ในวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้ครับเวลาสิบแปดนาฬิกาครับ
วันเลยครับรายละเอียดจองที่พัก
ร้อยตรี
พันตรี
เหรียญ
นครวิเชียรครับ
ว่าหมวดโทรที่ศูนย์แปดรักของจาตุฝากข่าวประชาสัมพันธ์มา
สองหนึ่งเก้าสี่
มาเริ่มกันต่อนะครับยกที่สองนะครับเดินขยับเข้าไปนะครับ
โทรที่ศูนย์แปดหนึ่ง
อาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับ
ศูนย์หนึ่งสามได้ทุกวันเลยครับ
อ่ะนี่ครับ
สีแดง
ร้อยตรี
ไม่มีตกใจนะครับเคยชนะมาแล้วก็มั่นอกมั่นใจ
เพื่อนรักของจาตุฝากข่าวประชาสัมพันธ์
คอย มี มีลูกเจาะยางเจ็บๆด้วยครับโอ้โหแต่ว่าแข้งที่สองนะครับเดินขยับเข้าไปนะครับงานได้ดีเสียงเชียร์ที่ก็หึมเลยได้เปรียบนะครับมีแข้งซ้าย
ถ้าออกกันเน้นออกกันหนักแบบนี้ก็แม่
สีแดงก็ไม่มีตกใจนะครับเคยชนะมาแล้วก็มั่นอกมั่นใจ คอยบังคอยโต้มีหมัดสลับมีลูกเจาะยางเจ็บๆด้วยครับโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้าย
ซ้ายเตะ
เอาละครับเริ่มทำงานได้ดีเสียงเชียร์นี่ก็หึมเลย
ลูกเจาะแล้วโอ้โหแม่ถ้าออกกันเน้นออกกันหนักแบบนี้ก็แม่จังหวะนี้ครับ เฉียวเฉียวแต่ก็เสียวเสียวเหมือนกันไม่ได้ครับคู่นี้ครับ
โอ้โหถ้าโดนนี่เป็นเรื่องเลยครับ
ถีบไว้ก่อนครับเพชรสีแดง
ไม่โดนไม่โดนครับ
อยู่ ซ้ายเตะจ่อไปขุนหาญ
ว่ากันกลางยกซ้ายขุนหาญไปเพชรสีแดงเสียบ
กระโดดฟันเลยครับ
เสียบไปเสียบไปเพชรสีแดง
เฉียวเฉียว
เสียบไป
เสียวเหมือนกันแหละครับ
มาคู่นี้ เป็นเรื่องเลยครับ
แอนตาซินแอนตาซินอาจจะได้แจกครับพี่
ไม่โดน
เอาละครับฉายแววแล้วนะครับเพราะว่าศอกนี่บวกกันแบบไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับ
เพชรสีแดงเสียบนี่ครับโอ้ยเสียบไปเสียบไปเพชรสีแดง
ขุนหาญโดนต่อโดนครับต่างฝ่ายต่างโดนนะครับมาถึงช่วงนี้ขยับเข้าไป
เสียบไป ตังหงิดตังหงิดแอนตาซินแอนตาซินอาจจะได้แจกครับพี่
คอยบังแล้วก็มีแข้งขวาฉายแววแล้วนะครับเพราะว่าศอกนี่บวกกันแบบไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วนะครับแข้งแล้วก็มีศอกเพชรสีแดงแบบนี้นะครับได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ครับคู่นี้
โดยเฉพาะศอก
โดนต่อโดนครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับมาถึงช่วงนี้ขยับเข้าไป
ดูครับจะโดนจังหวะ
สีแดงก็ไม่หนีนะครับคอยบังแล้วก็มีแข้งขวาที่คอยโต้
ก่อนหน้านี้โดนแข้งซ้ายของขุนหาญไปนะครับนายพยายามแทงพยายามตีครับ
แข้งแล้วก็มีศอกสลับแลกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ครับคู่นี้
เข่าซ้ายโดยเฉพาะศอกนะครับแม่แกมีจังหวะแกสับอยู่เรื่อยครับแล้วก็มาตั้งลำกันใหม่ดูครับจะโดนจังหวะไหนแต่ตอนนี้โดนอ้าวอ้าวศอกงัดใหม่แล้วครับสีแดงแข้งก่อนหน้านี้โดนแข้งซ้ายของขุนหาญไป
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดครับเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตจำกัดยาดองเหล้าตราเกาเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่บุรีน้ำมันยาตรามาวินจำกัดโยคีรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายคุณณรงค์ว่องงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรเต็นท์รถสวยจ่าเจตผู้จำหน่ายรถมือสองออกรถฟรีถูกและดีต้องรถสวยจ่าเจตนะครับโทรที่ศูนย์
รู้ใจ
แปด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด แปด เก้า สามขอบคุณบริษัทธนบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปจำกัดรับออกแบบผลิตติดตั้งงานป้ายทุกชนิดงานรับเหมาก่อสร้างออกแบบภายในครบวงจรโทรที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ตองสอง
ตัวเล็กจะขึ้นบนโอ้โห
ขุนหาญ
ตัวยกที่สามนะครับโอ้โหมาดุเลยนะครับเพชรสีแดง
เอาไว้หนัก
เบียดเข้าใส่นะครับมีหมัดมีศอกแล้ววงในตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่าขึ้นบน
โดยเฉพาะวงใน
ไล่แขนก็มีศอกสลับด้วยขุนหาญ
นี่ถือว่าสร้างปัญหาเหมือนกัน
เอา
ดู
จับได้ดูนะครับตัวเล็กจะขึ้นบนโอ้โห
ขุนหาญก็พยายามไล่แขนแล้วก็มีแข้งซ้าย
สกัดเอาไว้หนักหนักแรงแรงเหมือนกันเอาละครับเสียงเชียร์เข้ามาเหมือนกันเวลาทำได้
ขุนหาญจับแล้วโอ้โห
โดยเฉพาะวงในไล่แขนก็มีศอกสลับด้วยขุนหาญ
โอ้โหดูครับดูครับลมหลังพันตัวหน้าดูครับแบบนี้ครับเสียบไปเสียบขึ้นเสียบไปโอ้เตะซ้ายเอาแต่เนื้อเนื้อเดินเข้าไปครับเพชรสีแดงแทงซ้ายแข้งนำไปก่อนแล้วนี่ครับคืนดันเตะซ้ายขุนหาญจับแล้วโอ้โหขึ้นก้านคอเลยขึ้นก้านคอกระโดดเทไปก่อนครับแทงเข่าซ้ายครับดูครับแม่ลมหลังพันตัวหน้าดูครับแบบนี้ครับเสียบไปเสียบหลักสับคืนเสียบไปโอ้เตะซ้ายเพชรสีแดง เดินเข้าไปครับเพชรสีแดง
เดือด
มีแข้ง
เดือด
ไปก่อนแล้ว
จริงๆครับคู่นี้
ล้ม
ล้มไม่ล้มแล้วก็นี่ครับประสานเข่าเลย
แกกระโดดสับ
โอ้โหโปรโมเตอร์โบ๊ทนี่ครับ
เข่าซ้ายครับ
แบบนี้เดือดเหลือเกินอาจารย์ธงชัยแกะแยกมาก่อนตอนนี้อยู่หน้าบ้านฝ่ายน้ำเงินขุนหาญ ซ้ายไปโอ้โหดูครับขวา
เดือดจริงๆครับคู่นี้
ล้มไหมล้มไม่ล้มแล้วก็นี่ครับประสานเข่าเลย
เริ่มจะไม่แน่
โอ้โหโปรโมเตอร์โบ๊ทนี่ครับจัดแบบนี้เดือดเหลือเกินอาจารย์ธ
จังหวะไล่แขนแล้วก็แทงนี่โอ้โหออกแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้นเอามาดูกันที่เพชรสีแดงนะครับถ้าเดินช้านิดนึงนี่ยุ่งได้เลย
ขวา
ขุนหาญพอจะตั้งลำตั้งหลักครับอะไรที่ว่าแน่ๆนี่เริ่มจะไม่แน่อีกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่
เอาเลยครับ
ขุนหาญนี่มีแข้งซ้ายไม่มีใครยอมใครจังหวะไล่แขนแล้วก็แทงนี่โอ้โหออกแต่ละเม็ดก็แรงๆทั้งนั้น
เข้าไปครับ
มาดูกันที่เพชรสีแดงนะครับถ้าเดินช้านิดนึงนี่ยุ่งได้เลยนะครับขุนหาญพอจะตั้งลำตั้งหลักได้แล้วดูจังหวะการไล่แขนแล้วแทง
แล้วครับ
โอ้ยเอาเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกตอนนี้ไม่มีใครยอมใครครับ
เริ่มแหว่งแล้วครับฝ่ายน้ำเงิน
พลิกถึงขิงแล้วครับเอาสับเข้าไปครับ
แต่ว่าดูครับ
กระทุ้งมา
จะไม่มีผลกับลูกเกมนะครับ
เอาเอาเอากระทุ้งคืน
โอ้ยหมดยกที่สาม ดาบรันสารคามอุปกรณ์มวยคุณภาพรสเด็ดมวยระดับโลกอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยเจเจปอซาวน่าประสบการณ์ค็อกเทลซีฟู้ดที่ชั้นสองของโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับเพชรสีแดงขยับเข้าไป
คุณสุเมธซื่อสัตย์ตำบล
ขวานำไป
ขอบคุณน้ำจิ้มดาบรันสารคามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
ก่อน ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับเพชรสีแดงขยับเข้าไปเลยครับมีแข้งขวานำไปก่อนแต่ว่ารูปร่างช่วงชกขุนหาญครับแล้วซ้ายแขนแล้วก็แทงสู้นะครับอยู่ที่ว่ายุบไม่ยุบเท่านั้นนะครับยกนี้มาดูว่าเพชรสีแดงก็พยายามจะเบียดไม่สนแล้วครับ
ได้หมดนะครับตอนนี้ครับ
วงในนี่
สถานการณ์ของคู่นี้เอาโดนซ้ายเข้าไปเต็มเต็มแข้งเลยครับเพชรสีแดงพยายามเสียบคืนขุนหาญผลักไปก่อน
ขุนหาญ
ผลักไปก่อนเตะซ้ายจับได้จับได้เตะ
อยู่ที่ว่ายุบไม่ยุบเท่านั้นเลยครับ
ดื้อเหลือเกินหัวก้อยขวาครับออกได้หมดนะครับตอนนี้ครับสถานการณ์ของคู่นี้โดนซ้ายเข้าไปเต็มเต็มแข้งเลยครับเพชรสีแดงพยายามเสียบคืนขุนหาญผลักไปก่อนผลักไปก่อนเตะซ้ายจับได้จับได้เตะคืนเตะคืนอ้าว
มาเหมือนจะยุบไปนิดนึงครับเพชรสีแดง
กระแทกไปก่อนขุนหาญเตะซ้าย
ขอผ่อนขอตั้งหลัก
โดนซ้ายมากๆอ่อนอ่อนอ่อนแรงหรือเปล่า
โอ้โหดูครับ
เพชรสีแดง
แม่บอลซ้ายซ้ายเข้าเป้าปุ๊บซ้ายมาดังใจคิดเลยครับเพชรสีแดงเหมือนยุบไปหน่อยนึงนะครับ
เอาละครับดูว่าโดนซ้ายเข้าไปเยอะๆนี่ทำท่าจะหยุดจะยอมไปเลยนะครับ
ขอผ่อนขอ
มาดูว่าขุนหาญจะเร่งเช็คบิลหรือเปล่า
โอ้โหดู
หวดเข้าไปนี่เรียกว่าเข้าเป้าทุกดอกนะครับ
เข้าเป้า
เพชรสีแดงก็พยายามนะครับก็ยังไม่ยอม
สีแดงเหมือนยุบไปหน่อยนึง
ศอกพยายามจะบวกอยู่ว่าโดนซ้ายเข้าไปเยอะๆแรงนั้นลดน้อยถอยไปอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับมาดูว่าขุนหาญจะเร่งเช็คบิลหรือเปล่า
ความกระชุ่มกระชวยกลับมาอีกครั้งแล้วครับ
เรียกว่าเข้าเป้าทุกดอกนะครับเพชรสีแดงก็พยายามก็ยังไม่ยอมนะครับมีหมัดมีศอกพยายามจะบวกอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรี่ยวแรงนั้นลดน้อยถอยไปอย่างเห็นได้ชัดแล้วครับ
ต้องเรียกความเข้ามาครับกระชวยกลับมาอีกครั้งแล้วครับเพชรสีแดงครับช้าลงไปเลยครับเตะขวาพยายามเสียบพยายาม
เกี่ยวได้โต้ขึ้นด้วยขวาครับเตะซ้ายมาไม่โดนครับเพชรสีแดง
ขวางเอาไว้ครับ
อ่ะแกก็เล่นเกมมาเยอะแล้วครับเพชรสีแดงแล้วก็แหมรับแข้งซ้ายไปด้วยโอ้โห
ค่อยๆขยับเข้ามา
จะกระโจนเข้าไปโจมตีเขาแต่ว่าโดนซ้าย
ช้าลงไปนะครับเตะขวา
เอาไว้แล้วครับ
จับได้เกี่ยวได้โต้ขึ้นด้วยขวาครับเตะซ้ายมาไม่โดนครับเพชรสีแดง
มีครับ ดูก็เล่นเกมมาเยอะแล้วครับเพชรสีแดงแล้วก็รับแข้งซ้ายไปด้วย
เกมนิดนึงนิดนึง
เนี่ยครับเนี่ยครับขยับกระโจนเข้าไปโจมตีเขาแต่ว่าโดนแข้งแต่ว่ายังไม่เข้าเป้า
สกัด
ก็ดูว่าวันนี้ขุนหาญก็มีการแก้เกมมาดีด้วยนะครับจังหวะออกแข้งซ้ายนั้นแม่นๆหนักๆแรงๆนะครับเข้าในโดยเฉพาะลูกขวางแล้วก็แทงสู้นี่ทำได้ดีครับ
เดินเปิดเกม
ให้กับเพชรสีแดงเลยนะครับ
ไม่เข้าเป้า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในวันเสาร์จ่าตุ๊แกมาด้วยนะครับ
คมนี้
มาเวลาเข้มเจ้าเชียงคาปอพงสว่างคู่เอกครับรายละเอียดติดต่อจองห้องพัก
ขอเรียนเชิญนักเรียนนายสิบทหารบก
เชีย
รุ่นที่หนึ่ง
โทรที่ศูนย์แปดหนึ่ง
นะครับ
สองร่วมงานสังสรรค์ณโรงแรมสองพันบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในวันเสาร์นะครับ
สองธันวาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
ศูนย์หนึ่งสาม
สอบถามรายละเอียด
ติดต่อจองห้องพักได้ที่ท่านพันตรีนครวิเชียร
เหรียญสืบเชื้อนะครับหรือว่าหมวด
สอง
เพื่อนรักของจ่าตุ๊ครับ
ตามต่อยกสุดท้าย
และท่านพันตรี
ก็ยังมีฮึดอยู่นะครับ
พยายามจะเดินต่อยมาฟันศอกอย่างเดียวแล้ว
ศูนย์หนึ่งสามได้ทุกวันเลยครับ
นะครับโอ้โห
ฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านร้อยตรีประทุมเหรียญสืบเชื้อนะครับหรือว่าหมวดทุมเพื่อนรักของจ่าตุ๊ครับ
ขุนหาญ
ต่อยกสุดท้ายครับ
ไม่ยอมนะครับก็ยังมีฮึดอยู่นะครับพยายามจะเดินต่อยมาแต่ว่าโดนศอกอย่างเดียวแล้วเพชรสีแดงแต่ดูว่าจะช้าครับโอ้โหแต่ว่าดูจังหวะการโต้คืน
แหมพอช้าก็โดน
เรียกว่าหนักๆทั้งนั้นนะครับ
ตรงนั้นนะครับ
ของขุนหาญนะครับ
ต้นมีลูกบิน
ไม่ยอมนะครับ
หน่วง
สีแดง
มีศอกกระโดดสับครับ
แต่ว่าโดนหนักๆ
ช่วงปลาย
จะหยุดนะครับ
กลับกลายเป็นว่าโดนซ้ายเยอะแข้งซ้ายของขุนหาญพอยิ่งเข้าไปทำก็แหมพอช้าว
งใน
ก็มีลูกตอกออกเข้าไปซ้ายครับขุนหาญครับต้นต้น
ขุนหาญ
ลูกบินตีหนักหน่วงครับมีศอกกระโดดสับครับแต่ว่าเนี่ยครับพอช่วงปลายครับ
เนี่ย
ว่าหา
ยังไม่ยอมครับ
ขุนหาญ
โอ้แต่ว่า
แพ้มานะครับวันนี้ได้ปอนด์หนึ่งครับ
เร่งมาตลอดตั้งแต่ต้นเกมเลยครับเพชรสีแดงเพชรสีแดงนะครับ
เนี่ยครับ
เร่งมาตลอดตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแล้วครับเพราะว่า
โอ้โห
เพชรสีแดงต้นแขนขวาโดนแข้งซ้าย
สงบแล้วครับเพราะว่าโอ้โห
เลยครับต้นจะทำให้ใช้กำปั้นแข้งซ้าย
ถนัด
เยอะก็มันก็ติดติดขัดขัดแล้วครับตอนนี้จะทำให้ใช้กำปั้น
เรี่ยวแรงก็ไม่มีนะครับ
มันก็ติดติดขัดขัดแล้วครับตอนนี้
แล้วก็ว่าจะก็ยังพยายามแรงก็ไม่มีนะครับแขนนี่ล้าไปหมดแล้วนะครับเรียกว่ายังมีฮึดจนวินาทีสุดท้ายเลยครับเพชรสีแดงแพ้ชนะไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นมวยที่
ว่ายังมีฮึดจนวินาทีสุดท้ายเลยครับเพชรสีแดงแพ้ชนะไม่รู้นะครับ
แล้วนะครับตอนนี้เป็นมวยที่ชกเดียวกันนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนี่นะครับแล้วนะครับตอนนี้อาชีพเดียวกันเลยครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนี่นะครับ
ต่อไปก็โอ้โห น่าสนใจเลยแหละครับ เตียวหุยหลุยเก้าสามต่อไปก็เงินอยุทธชัยครับน่าสนใจเลยแหละครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่คาดว่า
เก้าสามเจอกับบัลลังก์เงินอยุทธชัย
สนุกดุเดือดครับ เป็นอีกคู่หนึ่งที่คาดว่าจะชกกันนี่คือแหมตอนนี้คือเรี่ยวแรงเดือดครับไม่ค่อยจะมีแล้วแต่ว่า แต่หัวจิตหัวใจครับยังพยายามเดินเข้าไปเอาเจอซ้ายคือเรี่ยวแรงครับไม่ค่อยจะมีแล้วแต่สีแดงแต่หัวจิตหัวใจครับยังพยายามเดินเข้าไปเอาเจอซ้าย
ในช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ
สีแดง
อ่าไม่เป็นไรครับก็ถือว่าปลายยกได้สมบูรณ์แบบแล้ววันนี้แก้แข้งซ้ายไม่ตกครับครบห้ายกไปแล้วครับทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบแล้ววันนี้แก้แข้งซ้ายไม่ตกครับ
บนเกม
ห้ายกไปแล้วครับ
แบบเข้มแข็ง
มิตรภาพที่น่ารักเลยครับมิตรภาพที่
บนเกมต่างคนต่างทำหน้าที่แบบเข้มแข็งเลย
แต่ว่าครบยกแล้วเนี่ยครับมิตรภาพ
ใบที่สอง
ชื่นชม
นี่ครับอาจารย์ธงชัยเดินไปรับใบให้คะแนน
สุดท้าย
ใบที่สอง
หันไปทางน้ำเงินครับขุนหาญไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมนี่ครับล้าง